สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ เอ๊ะใครมาทำอะไรเอ่ยนะครับ นี่ครับใครมาทำอะไรนะครับ
คุณพีชานุชนะครับอย่าทำอะไรให้ลุงนะครับ เย็นๆครับคุณเอทำอะไร ถามลุงก่อนนะครับ คุณลำพึงครับปรึกษากันเด้อ
นี่นะครับพี่หมอหนุ่มครับใครมาทำอะไรกันเอ่ย
ครับ ก็เขา บอกว่าต่อไปจะมีคนเอาเฟือกออกก็คือนั่งร้านของปู่ปาริจิตนาคราช
อ๋อครับ
มาดูเหมือนอนาคต หรือว่าเป็น ผู้ ที่มีจิตติดต่อกับปู่ปาริจิตนาคราช
อืมครับ
สื่อจิตประมาณนั้นเนาะสื่อจิตวิญญาณกับปู่ปาริจิตนาคราช
ครับ ครับ
เมื่อจังคนหัวลุกเลยตอนนี้ใคร ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อแต่ว่าเราเชื่อค่ะคุณชาญชัยโชติกานะครับคิดไปเองหรือเปล่า คุณดวงฤทัยเรืองพงษ์ใจเย็นไปทุกคนอย่าฝ่าฝืนเลยครับ คุณชัยพลวิภา ปัญโย ไม่ได้เดือดร้อนครับ พญานาคอาลุงเป็นของป่าไม้ลุงไม่เกี่ยวเฮียจะทำครับ
นี่นะครับก็อนาคตนะครับก็มีคนจะเอานะครับ
คุณ เกษม จะทำอะไรให้ปรึกษาทนาย
นั่งร้านนะครับของปู่ปาริจิตลงแล้วนะครับ นี่นะครับ นั่งร้านที่อยู่ข้างหน้านั่นนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ
คุณแดงพี่แอดบอกป้าให้ย้ายหน้าบ้าน คุณน้ำใสครับถ้าเอานั่งร้านออกมีเลื้อยหนีกินหัวนะคุณเฮงเฮงเฮงเลยๆครับเดี๋ยวลุงพลมาครับคุณตอบครับคุณสวัสดีครับหมอหนุ่ม อยู่กับลุงนะครับครับผม คุณนาลงเดชนะครับสวัสดีครับคุณชัญชาพันธ์นะครับก็ตอนนี้ครับมันมี ป้าคนหนึ่งผู้อย่างรู้สื่อจิตวิญญาณปู่ปริจิตนาคราชนะครับแกมาหาป้าคำใสป้าคำใสก็ฮ้องไห้ไม่หยุดนะครับบอกป้าแต่บอกให้เอาเฟือกออกเฟือกออกใครจะเป็นคนเอาออกแล้วครับก็หมอหนุ่มก็ต้องดูต่อไปนะครับใครที่จะกล้าเอาเฟือกออกก็คือนั่งร้านนะครับนั่งร้านของปู่ปริจิตนาคราช ปู่ปริจิตนาคราชบอกว่า เหมือนอยู่ในที่แคบๆเหมือนมีอะไร มา ปิดบังตัวของปู่ปริจิตนาคราช
นี่นะครับ
แล้วก็ มันไม่สบายตัวก็คือนั่งร้านก็คืออยากเอาเฟือกออกครับผมก็ต้องมีคนเอาเฟือกออกนะครับคุณสมรักสอนใจ ปรึกษาเจ้าหน้าที่ปรึกษาทนายปรึกษาการลงทุนก่อนก็ได้ครับ
นี่นะครับ
คุณปรา นายา คุณปราณยานะครับครับคุณสังวรครับ
นี่นะครับ
กดให้แล้วครับจากสงขลาครับผม
ใช่ครับเรียกนั่งร้านครับ
เรียกนั่งร้านเนาะ
ครับ
นั่งร้าน
น้องดำขนปุยจังเลยน่ารักจังเลยค่ะ
น่าสงสัย
นะครับ
ไม่ได้กินหรอกข้าวนะ
กินแน่นอนเอามากินเลยพ่อ
ป้าคำใสครับแล้วใครจะเอาเฟือกออกอะครับ
กินลูกชิ้นแล้ว
อุ้ยแม่ไม่มีปัญญาหรอก
ใคร
ถ้ามีเงินประมาณ 5,000 ล้าน
5,000 ล้าน
เพื่อสู้คดีได้
สู้คดีใช่ไหม
<laughs>
ถ้าไม่ถึงก็ ยาก
ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครจะเอาออกใช่
ต้องมีเงินสู้คดีด้วย
ใช่
ไหมครับ
มีเงินสู้คดีพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะจิตสาธารณ
จะถอดได้
แล้วถัดไปบ่ลูก
กุศล
บอก
แมนตั้งชื่อยังนะ
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้วก็ถัดไปแล้วก็อัปโหลดนั่นแหละ
เอากดอีกทีนึงกดอีกทีนึง
ทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
โหวตตั้งชื่อน้องหมาได้นะคะมีโซ่ตัวค่ะน่ารักน่ารักค่ะ
นี่นะครับ
ขอให้มีความ
ไม่ได้กินหรอกพ่อ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแม่
ของตัวดำนี่ขอให้มีสอเสือนะคะมากเลย โหวตตั้งชื่อได้ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้ดื้อไม่เอาไม่เอา
ตัวนี้ดื้อนะคะตัวนี้ซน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 จริงๆเมื่อกี้วิ่งปิ้นถึงองค์หนุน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 วิ่งตาม
ต้นนั่นแหละเขาถึงไม่เอาแม่ก็เอาไง
วิ่งตามวิ่งตามพี่นั่นไปนู่น
นี่นะครับ ที่อยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่า
พี่สมอนไปนู่น
ดูมัน
ตัวนี้ยังไม่มีชื่อเหมือนกันนะคะ
นั่งร้านนะครับก็ยังไม่มีใครเอาออกนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะ
ซนค่ะ อายุประมาณกี่วันกี่สัปดาห์แล้วนี่
มีคนมา
1 เดือน
1 เดือนเหรอ
เอาออก
เต็ม
ไปนะครับ
อ๋อ
ก็รอดูต่อไปว่าใครจะ
น่ารักจังเลย
ตัวนี้ขอให้มีสอเสือนะ
มาเอา
ตัวดำขอให้มีสอเสือนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนน้องเสือเลย
นั่งร้านออกนะครับในขณะนี้นะครับนี่นะครับ นั่งร้านตรงที่อยู่องค์หน้าพ่อปู่นะครับก็
ตัวดำก็เรียบร้อย
ไปไหนไหมครับ
นะครับ ดู
โอ้ตัวนี้น่ารักน่ารัก
นะครับ ไม่แน่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
คนหมักไปก่อนนะ รอยาสระผม ยาแชมพูอาบน้ำ
ผงโอ้มี
ยังไม่รู้นะครับว่าใครจะเอาออกนะครับ
กับแหนบก่อน
เมื่อกี้เอาแอลกอฮอล์นั่นเช็ดให้แล้ว
รอแหนบนะคะรอแหนบรอแอลกอ
เช็ดหูให้สะอาดแล้ว
มีอยู่นี่มีอยู่
ฮอล์ร
บุญมานะครับ
ไม่มีแล้ว
อันนี้ก็รักษาเอาเด้อแม่เอาให้เลยเด้อ
อยาสระ
หมดแล้วเนี่ยเหลือ
นั่น
เสือ
หมดเลย
แชมพูอาบน้ำรอแป้งก่อนนะคะ
แม่เอาให้เลยนี่
เขาก่อนนะครับ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เต็มหูเลยเหรอ
นี่มันดอกเลย
กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เดินไปเดินมาเต็ม
เขาเรียกว่านั่งร้านของปู่
นี่อันนี้ก็เจิมแล้วนี่
ออกนะครับ
ดีนะหมาตัวนี้
คุณแม่มีแก้วดวงใจใหม่แล้วนะคะ
ด้วยนะครับ
แต่ก็ยังรักไอ้เปรี้ยวเหมือนเดิมนะแม่เนาะ
จ้ารักเปรี้ยวเหมือนเดิม
ดีใจที่ว่ามันยังไปอยู่โน่นเนาะ
คารา
มีซ่านะคะแม่เอาซ่าไหม นี่ มีซ่ามาแทนไอ้เปรี้ยวนะคะแม่
ใครจะกล้าเอาเผือก
ซ่า
นี่นะครับลองดูนะครับว่า
ซ่าสมชื่อไหม แต่มันน่ารักค่ะ
ใครนะครับเขาจะเอากล้าเอานั่งร้านออกนะครับหรือทางภาษาอีสานว่า
แต่มันน่ารัก เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยกับมีซ่า
เรียกว่าเฟือกนะครับนี่นะครับไม่ทราบนะครับว่าใครจะเป็นคนเอาออกนะครับ
นั่งร้านนะครับนั่งร้านจะอยู่กับปู่ก็คือปู่อึดอัดมานานแล้ว
นี่นะครับดูนะครับ
เอาซ่าค่ะซ่า
ถ้าเอาออกได้ถ้าเอานั่งร้านออกได้ก็จะดูเลยนะครับเพราะว่าปู่จะได้ไม่อึดอัดนะครับเพราะ
เสียงดังกว่าคนอื่น เหลือง
เดี๋ยวลูกมา
ว่าแบบนี้นะครับก็ดูอึดอัดมากเลยนะครับไม่มีใครกล้าเอาออกนะครับ
ไลฟ์ สุดท้ายนี้มอบให้กับคนรักสัตว์นะคะ
จะลองดูนะครับว่าใครจะ
นอน
มาเอา
บอกให้นอนลูก
นั่งร้านออกได้นะครับในขณะนี้นะครับ
นอนไงเอานอน นี่ เดี๋ยวจะ
น่ารักน่ารักจังเลยเสือ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
น่ารักน่ารักถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
คุณพิมพ์รีครับ วันนี้มีจะไหว้หน้าค่ายปู่
ถ่ายรูปไปซ่าไป ซนซ่าเอ้ยซ่าซ่าหันหน้ามาซ่าเร็วซ่าหันหน้ามา
ทำอะไร
นี่
เขาอยากให้เอาเฝือกปูปริจิตนาคราชออกก็คือเฝือก
ซ่าซ่า
นะครับมี FC นะครับเข้ามานะครับ
นี่โอ้ยคนนี้ก็นอนนี่ก็นอนเหมือนเขาเป็นหวัดเลยเสือตาเขาก็เปียกขี้มูกเขาก็มี
ก็คือฝันนะครับว่าพ่อปู่ไปเข้าฝันว่าอยากจะให้เอา
น่าจะเป็นหวัดเนาะ ฝนก็ตกด้วยเป็นหวัดเขานี่
ไอ้นั่งร้านออกนะครับแต่ก็ ยังไม่รู้ว่าใครจะออกได้นะครับ
คำว่านั่งร้านนั่งร้านคือ
ตัวดำนี่เหมือนเป็นหวัดเลย
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ตาก็เปียกยังไม่ได้เช็ดนะคะขี้มูกก็มีด้วย
เขาเรียกว่าเฝือก
เดี๋ยวจะซนหายหวัดก่อนเดี๋ยวซนแน่
ใครจะมีบุญบารมีเอาเฝือกออก
เอาออกให้แล้วแม่ค่ะแม่ผู้ใหญ่เอาที่เท้าออกให้แล้วเหลือที่หู เหลือที่หูยังไม่ได้ออกเต็มเลยที่หู
ตอนนี้ลำบากเหลือเกินครับปู่
ไม่มีเล็บฉีกออกให้เขา
นะครับ
นา พัสสม
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคร
ตา ตา
ภาษาใหม่
ับ
เอาจะนอนละ
ก็
จะนอน
คุณป้าหอม
โดนโทรศัพท์ออกมานี่ค่ะ
เด้อจ้ารอเจ้าหน้าที่มาก่อนนะครับ
นะครับ
คุณ
แม่อันท้ายโพสหรือยัง
นะครับ
ยัง
กดให้แล้วนะครับคุณชินชนก
โค้ดอันนี้ก่อน
สู้ครับคุณหน่อย16
นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนี่นะครับรถของ FC มาแล้วนะครับ นะครับก็มา สอบถามรายละเอียดกันหรือเปล่านะครับก็ ยังคอยดูกันอยู่นะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้นฮักกกอกก็ขออนุญาต ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอ ให้ FC ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกับต้นฮักกกอกไปนานๆนะครับ
ค่ะสรุปแล้วนะคะสำหรับไลฟ์
ก็ ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคร
นี้ก็มี ควายหนุ่มัน้อยสองตัวนี่แหละนะคะที่มาเป็นเพื่อนนิกกี้
บสวัสดีครับจากต้นฮักกกอกครับสวัสดีครับ
สองตัวต่อไป